สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เวิร์กช็อปนะครับ โปรแกรมจิต ปรับจิตวิญญาณของคุณให้ไปสู่การเป็นเศรษฐีมั่งคั่งร่ำรวย ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบเรื่องของกฎแรงดึงดูดจิตวิญญาณนะครับเวิร์กช็อปนี้จะเหมาะกับคุณมากๆครับ เวลาฝึกให้เริ่มทำนะครับ ตั้งแต่เวิร์กช็อปที่ 1 ไล่จนไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวโอป้าจะทยอยลงให้ เพื่อให้คุณนะครับฝึกล้างพลังงานลบ แล้วก็เติมพลังงานบวกเข้ามา เพื่อให้คุณดึงดูดความร่ำรวยนะครับ และแน่นอนครับวันนี้เวิร์กช็อปที่ 1 ครับ เป็นเวิร์กช็อปของการให้อภัยตัวเองครับ คุณรู้ไหมครับว่าเวลาที่เราเนี่ยอยากจะประสบความสำเร็จมากขึ้น พูดเก่งนะทำธุรกิจได้ดีมากขึ้น ไหลลื่นอะไรก็แล้วแต่ แต่บางครั้งเนี่ยมันมีตัวบล็อกครับที่เรียกว่าตัวเองครับ ตัวบล็อกที่น่ากลัวที่สุดก็คือตัวเอง ตัวเองเป็นศัตรูของตัวเอง บอกเลยก่อนว่าในตัวเราเนี่ยมันมีจิตใต้สำนึกนะขอเรียกว่าเด็ก5ขวบก็แล้วกัน มันเหมือนเด็กคนหนึ่งครับ ที่รู้สึกไม่เป็นที่รัก รู้สึกไม่ดีพอ รู้สึกไม่คู่ควรครับ รู้สึกโทษตัวเองต่างๆนานา คุณจำบ้างได้ไหมครับว่าตั้งแต่เด็กจนถึงตอนเนี้ยคุณโทษตัวเองไปกี่ครั้งแล้ว บางคนเนี่ยเกินร้อยเกินพันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะต้องสร้างจิตวิญญาณแห่งความมั่งคั่งด้วยการที่ให้อภัยตัวเองก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเวิร์กช็อปที่ 1 คุณจะจับหัวใจข้างซ้าย หรือว่า เอามือจับขมับนะครับเนี่ยข้างขวาแบบนี้ก็ได้ คุณจะทำตอนเช้าทันที หรือก่อนนอนก็ได้ครับ และพอจบเวิร์กช็อปวันที่ 1 คุณก็รอวิดีโอเวิร์กช็อปวันที่ 2 นะครับทำไปเรื่อยๆเลย ใครทำเสร็จแล้วก็มารายงานตัวกันใต้คอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวิร์กช็อปที่ 1 ครับให้อภัยตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น ฉันให้อภัยตัวเองที่เคยบอกว่าตัวเองอ้วน ฉันให้อภัยตัวเองที่เคยบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่เป็นที่รัก ฉันให้อภัยตัวเองที่เคยทำผิดพลาดด้านการเงิน ฉันให้อภัยตัวเองที่เคยบอกว่าตัวเองพูดไม่เก่ง ฉันให้อภัยตัวเองที่เคยเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ฉันให้อภัยตัวเองที่เคยบอกว่าตัวเองไม่สวย ฉันให้อภัยตัวเองที่เคยบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่คู่ควร ให้คุณพูดให้มากที่สุด เท่าที่คุณจะนึกออกได้ครับ เวลาพูดให้ใช้โทนเสียงต่ำนะครับ แล้วก็ให้มีอารมณ์ร่วม จุดสำคัญอยู่ที่อารมณ์ร่วม นะครับ ถ้าคุณมีอารมณ์ร่วมรู้สึกถึงการให้อภัยตัวเองจริง ๆ ให้นะครับรู้สึกถึงอารมณ์ร่วม มันจะทำให้คุณล้างพลังงานลบที่ผ่านมาได้ครับ เพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดในวันนี้หากใครทำเสร็จแล้วนะครับ ก็รายงานตัวกันหน่อยว่า yes หรือว่าทำเสร็จแล้ว หรือประทับตาวันที่ไว้นะครับ จะได้เป็นหลักฐานแห่งความมั่งคั่งว่าวันนี้คุณเริ่มต้นไปสู่การเป็นเศรษฐี วันนี้วันที่เท่าไหร่ก็ระบุวันไว้ ฉันทำสำเร็จแล้ว yes นะครับ แล้วก็ใส่วันที่เข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันในเวิร์กช็อปที่ 2 นะครับ สวัสดีครับ